พี่เปิดกล้องเปิดกล้องได้เว็บแคมแล้วไม่ใช่เหรอบอบอบอ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไม่ต้องพูดเลยไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเปิดเปิดเปิด
โอ้ยมึงเปิดจริงด้วย เฮียแม่งด้านหลังเฮียดูด้านหลังดิ
เฮ้ย ไอแดงลูกอมไอ้เหี้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยแขกรับเชิญพิเศษ
แขกรับเชิญ
ไปแล้ว
พวกมึงกูไปเจอเสื้อเสื้อตัวหนึ่งมาเว้ย
มันเป็นยังไงเพื่อน
เสื้อแม่งขาดดิอ่ะ
โอ้ยเฮียแม่งโดนหนูกัดแต่ดิ
เชี่ยทั้งตัว
เฮ้ยเกือบดีแล้วเกือบดีแล้ว
อ๋อมันเป็นแฟชั่นมันเป็นแฟชั่น
เข้าใจเข้าใจ
พี่น้องด้านหลังเป็นเฮียเลย
ไม่ไม่
ทำเชี่ยอะไรวะเนี่ย
เสียไม่เฮียมาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไร
เฮียมึงเห็นกล้องไอพีไหมเมื่อกี้
น้องมันวาร์ปได้น้อง
โอ้ย
ไอ้น้องแม่งวาร์ปได้เฮียโคตรคมเลย
โคตรตึงอ่ะ
ใช้หูฟังข้อกันกี่คนวะเนี่ย
โอ้ยพวกกู headphone enjoyer ไอ้เหี้ยแม่งใช้ headset กัน
ข้าวแซดดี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 
โอ้ย
ง่ายง่าย
กูง่ายๆไม่เป็นก้อน
ๆไม่แบบว่าอย่าลืม
เออเคยอาบน้ำในซิงค์ไหม
ยาม
เคยอาบน้ำในซิงค์ไหม
เคยอาบน้ำในซิงค์ไหม
ซิงน้ำอ่ะ
อ๋อไม่เคย
กูเคย
อันนี้คือยังเป็นคนปกติอยู่
กูเคย
พวกเราไม่ปกติใช่ไหม
คือยังเป็นคน
แย่แล้วไปกูเคยแล้วเว้ยแย่แล้วไปกูเคยแล้ว
ขอร้องเลยเฮีย
กูเคยนะเว้ยเคยไอ้เหี้ยตอนเด็กๆอ่ะ
เคยขี้ตรงที่ล้างจานปะติ
เฮ้ย
ขอร้องเลยเฮียแม่ง
เหี้ยขอร้องเลย
อันนั้นไม่มีทางเลือกอย่างนั้นนะ
ไอ้เหี้ยท่อตันไอ้เหี้ยท่อตันขี้ตันท่อไอ้เหี้ย
ขี้ตันท่อ
เนี่ยแบบ
โคตรเศร้าเลยแม่ง
แบบซิงน้ำมันอุดตันแล้วทีนี้มึงก็เรียกช่างมาช่างเขาบอกมีขี้อุดตันอยู่
ไอ้เหี้ย
จะรู้สึกยังไงอ่ะมันจะรู้สึกแบบรู้สึกแบบผมคืนมึงทำส้วมตันเพราะมึงปิกกี้ใส่
แม่งเอ้ย
พี่พี่พี่เขย่าหัวดิพี่เขย่าหัวดิ
ผมนึกว่าหน้าพี่เบาเป็น
วัน
หน้าพี่
โปรเจกต์โปรเจกต์นี้ต้องเสร็จเลย
เว้ย
มันเหมือนตรงไหนว่าแว่นก็
มันไม่เหมือนเว้ยดูนะความเอ๋อมันไม่เหมือนกันเว้ย
ใช่ไหม
เอาไอ้บาวเอ๋อกว่าเออไอ้บาวเอ๋อโง่ๆกูกูเอ๋อกว่ามัน
ถอดไม้เล่นเนื้อ
โอ้ยเหี้ยแม่งโอ้ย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 กวนตีนกวนตีน
มึงมึงเห็นตรงนี้ไหมตรงนี้ไหม
กูไม่เห็นกูไม่ได้ดูจอดิส
เห็นไอ้เชียนเห็นเชียนี่ไหม
เห็นทำไม
นั่นแหละกูเอง
ไอ้เหี้ยแม่งเตะร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ไม่เอากูเขินแม่เฮียไม่เอา
ไอ้เหี้ยแม่ง
เอจะเขินทำไม
เหี้ยเขินทำไม
เตะไปไหน
ไอ้เต้เขาไม่
เขาเพลงอะไรมันมีให้ร้องกูถามจริงมีอะไร
เออไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเพลงญี่ปุ่นอะมีเพลงอะไรบ้าง
เลมอน
นะโดราเอมอน
เลโอ้ยเหี้ยมึงเล่นได้ไหมล่ะเล่นได้ก็เราเอาเลยเพื่อน
เออเป็นไอเตมันจะมันจะมีอะไรอะเนาะ
ใช่ไหมเกิดเป็นเนเตเป็นจะอะไรอย่างงี้แหละ
ไม่เตเล่นเลยเล่นเลย
โถยโถยโถย
โอ้อินโทรอินโทร
บ่อยครั้งที่ใจ
โอ้ยเหี้ยแม่ง
เพลงอะไรเว้ย
เดินออกไปไม่มองข้างทาง
ข้างทาง
จนน้ำตา
น้ำตา
อยู่กับการไม่มีค่า
ไม่มีค่า
ฉันเดินลงทางอยู่กลางผู้คน
ผู้คน
สนบุญวาอาอาย
อาอาย
ฉันไปหาเธอไม่เจอผู้ไอสัตว์แล้วไอ้เหี้ยเหี้ยขึ้นเนี่ย
เฮ้ยแม่
มาเธอมาจากฉันไป
ฉันไป
ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย
เคย
ผู้ร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน
โอ้ย
เหมือนเก่าขาเธอ
ขาดเธอ
โอ้
โอ้โหโอ้โห มองทองฟ้า ยัน ฤดู
ร้อน
ไม่
ไม่มีเธอ
เหมือนก่อน
ก่อน
เหมือนเก่าขาดเธอ
เธอ โอ้ยโอ้ย
โอ้ยอาโอโอ
เฮ้ยมึงดูเขาบอกกูนะกูติดกูติดเฟด
โอ้ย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 
กูติดเฟดสิบดู เฟดสิบเจอกูแน่ยามลมโชยโบกโวยพัดมามันสุขกูลาแสนเพลิน
สุด
มองไปทางใดก็แสนเพลิด
เพลิน
ผู้หญิงทำมือยังไม่มอง
ไม่มอง
จีผู้หญิงอะไรก็เพื่อความมัน
ความมัน
ถ้ากูจีได้นั้นกูจะฟันจีให้ เย็ดจะเวที
กวนตีนไหม
โอ้ จริง ไม่เอา
เอาจริงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยตบมือ
เหมือนนายโอ๊ตแบบ แบบเตไปทำอะไร เนี่ย
นายแบบมึงทำอะไรกันน่ะ
ยอด
เต
มึงทำอะไรหยุดอยู่ที่เต
เออ
ความความโง่ระดับ ความโง่ระดับอุลตร้า